เกมบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นการลงฟาดแข่งกันในคืนวันอาทิตย์นี้ โดยจะเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูเหมือนว่าจะฟื้นคืนชีพนะครับฟื้นจากหลุมได้ ภายใต้การคุมทีมของกุนซือชั่วคราวอย่างรุดฟานนิสเตลรอย ที่เพิ่งจะพาทีมยิงถล่มเลสเตอร์แบบขาดลอยเลยนะครับด้วยสกอร์ 5-2 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลู chelsea ที่ฟอร์มนัดล่าสุดในกลางสัปดาห์นะครับคนละอารมณ์เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะอกหักตกรอบในศึกคาราบาวคัพ จากการโดนนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านล้างตาได้ เพราะว่าในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับ chelsea ก็เปิดบ้านเฉือนนิวคาสเซิล 2-1 นัดกลางสัปดาห์ในศึกคาราบาวคัพนิวคาสเซิลก็เปิดบ้านเอาชนะ chelsea 2-0 นะครับเป็นการล้างแค้นทำให้ chelsea ตกรอบไป รูปเกมเกมนี้นะครับคาดว่าทั้ง2ทีมเนี่ยน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่กัน แต่ผมเชื่อว่า chelsea เนี่ยนะครับน่าจะเน้นครองบอลบุกเข้าใส่มากกว่า ขณะที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการเน้นคุมโซนนะครับหรือ รอโอกาสในการสวนกลับ นะครับแต่ประเด็นที่หลายคนน่าจะจับตามองนั่นคือการมาของ รุดฟานิสเตลรอยที่ดูเหมือนว่าจะปลุก เหล่าบรรดาปีศาจเนี่ยให้กลับมาเป็นปีศาจอีกครั้งได้เนี่ย แถมวิธีการเล่นรวมถึงระบบการเข้าทำก็ดูมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น นักเตะดูมีความมั่นใจดูมีอิสระมากขึ้น นั่นจึงทำให้ ทีมของเอนโซ มาเรสกาเนี่ยต้องปวดหัวนะครับ เพราะว่าต้องมาปรับแท็กติกกันใหม่ ไม่รู้ว่าก่อนเกมที่จะเริ่มเนี่ย ทีมของรุดฟานิสเตลรอยเนี่ย จะมาในรูปแบบไหน แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์นะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเมื่อต้องเจอกับของแข็งอย่างสิงห์บลู chelsea แล้วพวกเขาจะ รักษาฟอร์มนะครับรักษาความมั่นใจ ต่อเนื่องได้ไหม นะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญ แต่สิ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินในเกมนี้นั่นคือน่าจะเป็นการเปิดหน้าแลกกันคนละหมัด2หมัดอย่างสุดมันแน่นอนนะครับเพราะนี่คือจุดเด่นของทั้ง2ทีมโดยเฉพาะสิงห์บลู chelsea นะครับ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนเรื่องของเกมรุกเนี่ยก็ไม่กลัวใครเหมือนกัน นะครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านของตัวเองก็ไม่น่าจะกลัวใครเหมือนกันแหละแต่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ เกมรับนะครับของทั้ง2ทีมนี้ที่ถือว่าจัดว่าเด็ดเหมือนกันนะครับเด็ดในที่นี้คือหมายถึงว่าหละหลวมพร้อมที่จะเสียประตูนะครับเล่นไม่ละเอียดด้วยกันทั้งคู่ นะครับพอๆกันนั่นจึงทำให้ผมคิดว่านะครับเกมนี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะแน่นอนสกอร์สูงแน่นอนแต่คงต้องวัดกันที่ใครเนี่ย ยิงได้เยอะกว่า คนนั้นชนะคือเอาง่ายๆนะครับใครคมกว่าเป็นผู้ชนะนั่นเอง เหมือนเดิมครับถ้าชอบการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ หรือหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะ support ช่อง MR Stamford Bridge ของพวกเรา ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ